แต่ว่างวดนี้แม่ครูก็ขออวยพรให้อาจารย์ต้อมให้โชคให้มาน
ค่ะ
<laughs> โอ
ได้ ลักล้านขึ้นเด้ออาจารย์
้
ครับ
เด้อ
โอ้เฮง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 
ผม
สาธุเนี่ยให้โชคให้มานนี่ล่ะ
เฮงเฮงค่ะ
อันนี้เป็นซาวเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นซาวดนตรีนี่ค่ะ ต้นตำรับ ให้อาจารย์ต้อมได้งานเนี่ยหาเสือมันได้เด้อ 98
เอ อ
อืม
98และ94เด้ออาจารย์ต้อม
รับครับ
แนวแรกเป็นเศร้า
ค่ะ
เมื่ออันนี้ซาว วันนี้ก็จะเป็นหมอลำ
98 ค่ะ94 ว่าซั่นมาหาเฮง
ปู่กับเมตตาลูกหลานตัวเฮ็ดดนตรีให้ม่วนปานนั้นแม่นบ่
98 94
อืม
เออสู้ก่อน
ค่ะ
เก่งมากเล
เก่งมากเลยค่ะเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ย ปูตาฝรั่งใส่ดูปูตา
ปู บ่มักปะโทบ่เนาะเตี้ยเสียงแค้น นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศ
ปูแล้วก็สิมากไปจังซี่
แอดมินไล่เพจนะครับเด้อเพจ
ค่ะ
มหาเฮง
บรรยากาศสดๆนะคะที่
นะครับเนาะสวัสดีอีสานมวลซืนนะครับเนาะเพจ
คุณภูวัดป่าแอดมินพามานะคะ
อันนี้คือแค้นผู้ชายเนี่ยอันนี้คือแค้นผู้หญิงนี่ละปูเราเลยเป่าเราเลยว่าแ
โอ้
อื
ค้นบ่คือกัน
โอ้มันยาวนะคะ
ม
แค้นผู้ชายอันนี้แค้นผู้หญิงแค้นแม่คู่ละเนี่ย
อาจารย์ โอ้
แค้นผู้หญิงสิยาวปู่ก็ยังว่า
ช่วง
เออ
อืม
อันนี้แค้นอันนี้เขาเอิ้นว่าล่ำลอง
พวกเราพวกเราไหนใช่ พวกเราไหน
เดี๋ยวแม่ครู่สิล่ำให้เป็นตัวอย่างเด้อฟังดูจักหน่อย
ครับผม
ฟังเด้อ
โอ้ ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายละความบ่มีเพิ่นอาศัย ละอายเสียงบ่ทันใหญ่ ละมีผู้สาวมาหุ้มล้อม
สดๆเลยนะคะเนี่ย
ไว้ทำให้อาย แม่นรันตาย สายแน โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ย ละนา ละบัดนี้พ่อแม่เอ๋ยคำลงแรงสั่งมาพ่อปานเนี่ยสะดงลงตามสุริยาคอยคำรับลงบังป่าไม้ที่ใจน้องได้คิดถึง ได้ยินฟ้าล้านตึง ล้านตึงครั้งหนึ่งบัดฝนมาเดือนเมษาตุสงการเอาพระลงขั้นสงลาง ฝนตกห้วยหำหยาลูกขาพันใบไม้ปงฟ้าห้องทรงฝนละหงพี่รุ่นเจ้าดอกลังไหล กบเขียได้ห้องสัวเซวหนอง เพื่อสภาเดือนหกสิโปงงามโนซุ่มหยา พวกชนะกะตกกาป่าขาวหน้ามันขึ้นไข่บุญบางไฟกะเต้า เน่าพร้อมละมวนหม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคนาโค อุปสมบทน้ำมองดังเสียงของ สีบหัวขาวเศร้าคนเฒ่าจูงแขนหลานเขาในโบสถ์ลูกขะโทให้พร้อมหัวเมาใส่กัน เดือนแปดนั้นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงไว้ วันปวารณาให้ถือศีลจนศีลขาดทวนไตรมาสและจังให้ซื้อขาได้หมู่พระสงฆ์เดือนเก้าฟ้าล้านปง ล้านปงฝนทรงตกรินเข้าประดับดินเฮ็ดหัวบุญคุณคำไปฟังธรรมอารามกวางสังโฆพรเทศปวดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่าคือเอื้อเจ้าสินางนำ เดือนสิบฟ้าล้านต่ำล้านต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้องเจิงน้องสุมน้ำมองไปใส่พ่อปันฟ้าเดือนสิเพ่งน้ำออกแกง
ครับผมสวัสดีครับนะครับเนาะมาเบิ่งแม่ครู่เพิ่นล่ำใส่แค้นนะครับเริ่มมื้อนี้ครับ
หอมหัวน้ำมากินหอดบ่แรงบุญข้าสาหยาดน้ำ คือเจ้าสิความคันเดือน11วันนั้นบุญออกพรรษา วันปวารณาสูตรพวกพระสงฆ์องค์เจ้า บาคงแห้งใสเมาเทียนไข่ไต สอง เฮ็ดตามฮีดขีตามห้องมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไตให้ส่องแสงอันนี้คือลำลอง
ค่ะ
ตัวอย่างบางตอนคือลำลอง
ฟังแล้วจะนอนง่วงนอนเลย
นั่นล่ะหมอแคนเป่าได้เมื่อลำลองลำทำนองขอนแก่นอยากจะลำซูสแนนจังซั่นน่ะเพิ่นไป
เพลินไปเลย
อื
ประกวดได้เพิ่นเด้
ม
เก่งมากเลยเนาะ
ล่องแชมป์เพิ่นเด้
ป้าโทษป้าโทษบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
มหาเฮงได้ยินเนาะ
รองแชมป์ของประเทศไทย
เสียงแค้นเนาะครับ
<laughs> ชื่อน้องหยังก่อน
น้องบาสครับ
น้องบาส
น้องบาสค่ะน้องบาส
ปาดครับผมเนาะ
ขอกำลังใจให้น้องบาสด้วยนะคะ
อื
FC
ม
ด
เป็นรุ่นม .6
ม่วนไหน
กดหัวใจให้รัวๆ
แล้วครับช่วง
เรียนอยู่ม.6 แม่นบ่
จ้า
บ่ครับใน2 ปีที่แล้วครับเป็นอดีตครับในช่วงอ้ยู่มัธยมนะครับ
โอ ค่ะ แต่
ค่ะ
โอ้ 2
เป่างะ
อืม
ปีมาแล้ว
ม่วนอีหลีม่วนอีหลีค่ะอาจารย์
อ๋อแต่2 ปีมาแล้ว
ไปแข่งอยู่ศรีสะเกษวะ
แม่น
โอ้เก่งเนาะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
เก่ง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 
เก่งเก่งครับผมเนาะ
ค่ะนี่ล่ะ
ล่ำใส่แค้น
จำบ่ได้บุรีรัมย์หรือศรีสะเกษ
ล่ำของแม่ครู่ก็คือเป็นแค่น้องเป่าเนาะค่ะ
ศรีสะเกษครับ
แม่นบ่
แม่น
ครับใช่ศรีสะเกษ
อืม
ลำลองที่แม่ครู่ลำมานี่ก็คือน้องบาสเป็นผู้เป่าให้ค่ะ
เป่าแค่
ครับผม
ค่ะไล่แค้นค่ะ
อ่า
อืม
คือลำคือลำแม่นบ่อาจารย์คืออันอาจมาจังซี่ว่อนปู่ขอหวยกับแม่น
แม่นแม่นหมด
ค่ะ แม่นหมดแม่นทุกเพลงที่แม่ครู่ลำ
อืม อื
สุดยอดเลยค่ะพี่เจ
ม
ยกโป้ได้เลยค่ะ
ยกโป้ยกโป้
โอ้
อด
พี่หอม
อดญาติ
โอ้ตายสิบ่ลวงเต้นใส่มันเอาไว้
ญาติอดบ่ไหวอยู่พี่น้องเด้อ
ไปมหาเฮงละ
เอ อโอ้มวนมวนนะครับเนาะ
ค่ะสุดยอดค่ะยกโป้ให้เลยค่ะ
เออ ม่วนหลาย
อืม
คือหมอแคนประจำตัวแม่ครู
อืม
หายากเด้หมอแคนอายุเท่านี้เนาะเป่าได้เนาะ คนต้องมีพรสวรรค์อีหลี
ค่ะ มีไหม โอ้สวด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 โอ้รางวัลอยู่ไสล่ะหารางวัล
ม่วน นานเอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ครับผมครับผมโอ้ครับผมครับผม
สนับสนุนก่อนนะคะแอดมิน
อืม
เออสนับสนุนมีต้องมีติ๊บ
อื ม
ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าเป็นน้ำใจของพี่
เออ
เจี๊ยบของพี่
เออ
มหาเฮงให้ความนะมหาเฮง
เออเออครับผม
เออหมดเลยติ๊บแล้วอ่ะ
อืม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 
โอเค
โอ้สุดยอดครับผมเนาะ
โอ้
โอ้ไม่คิดม่วนอีหลีค่ะ
มวนมวน วัยรุ่นมาเป่าแค้นเนาะครับเนาะวัยรุ่นมาเป่าแค้น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยบ่ธรรมดาได้หายากแม่นบ่เล็กน้อยสิ
แล้วก็ เออเก่งพร้อมเนาะครับเนาะ โอ
อัจฉริยะที่แบบว่าสิ
้
ค่ะ
มีพรสวรรค์ด้านนี้คนบ่มาอีดีก็เฮ็ดบ่ได้เด้
ครับผม
ซุ่มสายศิลปินต้องมีพรสวรรค์แม่นบ่อาจารย์
ใช่
ครับผม
ต้องมีพรสวรรค์มากอีหลีหาอีหลีได้จังไดเรียนด้วยตัวเองนะ
ค่ะ
คนบังคับบ่ได้ก็บ่ได้ถ้าเฮาบ่มักถ้าเฮาบ่มักเป็นพ่อแม่สิมัก
อืม อืม
บังคับให้ลูกมาเรียนก็บ่ได้บ่สำเร็จค่ะมันอยู่ที่เฮามัก
ครับผมแมนครับผมเนาะ
ใจน้ำความเนาะค่ะแม่พูดเนาะ
ค่ะศิลเรียนศิลปินสิเป็นจังซั่นค่ะ
มวนมวนมวน
คือแม่
อืม
มวนมวน
ครูก็มักมากเลย
แม่พูดกับมา
<laughs> เออไกลไปได้กันด้านด้นหน้าแม่คู่กันได
แม่ครูก็มักมาเห็น
หิมพู
อืม
เด็กน้อยก็สะอ่อน
หิมพูอยู่นั่นแหละเจ๊
มาหิมผู้
เออไปหิ้มผู้พุ่นล่ะเฮา
เนาะ โอ้
เอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์เนาะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
หลายๆ
ครับผมครับ
ทางช่องก็ขอบพระคุณ
เด้อมื้อนี้
ผมครับผม
อาจารย์ต่อมากค่ะ
ค่ะก็สิได้มาหาอาจารย์คือเก่านั่น
อืม
ค่ะ
ล่ะก็สิได้มาอัดเรื่อยๆล่ะมาหาเรื่อยๆบางเที่ยบางที่ก็สิพาอิหยังก็
โอ้ค่ะ
อืม
มาเฮงมา
เสียจวนน่าจะมานะเสียจวนนะคิวต่อไป
<laughs> เออ
ครับ
คิวต่อ
กำนัดแอดมินอยู่
อืม
ไป
สบายมากเลยสบาย
ค่ะ
ค่ะ
มาก
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
สบาย
ผมเนาะ
อาจารย์
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ
อืม
โอ้
ขออภัย
ค่ะ
โอ้เสียงมวนครับผมเนาะมวนมวนมวน
มวนมวนดีๆค่ะ
อันนี้พิเศษให้
วัยรุ่นเนาะ
หน้าแม่ครู
อาจารย์กันเด้อเนี่ยมาบัดนี้ว่า
ฮะ
ค่ะ
สิซื้อของมาฝากมันเลยบ่ได้
โอ้มันฝนตก
ครับ
อะนะ
ค่ะอาจารย์
ผม
สาธุอาจารย์
เอานะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะฝนตกคำทางเด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวมาหากันคือเก่าละ
อ่า ฝนตกเป็นแห่งแห่งเนาะครับเนาะ
เออใช่มาเอง
เออเป็นแห่งแห่งนะ
ฝนเออฝน
ขี่มาแล้วก็หยุดแล้วก็ตก
ครับเนาะ อ่า
เอาสำหรับคลิปนี้
ก็คือบรรยากาศเนาะครับเนาะ
สวัสดีที่อาจารย์มีอะไรพูดคุยกับทางช่องไหม
อ่า
ลืมถาม
มีหยังฝากบ่
ลืมถาม
อืม
อาจารย์
ลืมถาม
หรือว่าจะรอโค้งสุดท้ายเหมือนกัน
ถ้า
หรือจะ
มี
ค่ะ
รอ
เพลงมีศิลปินหรือมีผู้ใดที่มีแวว
ครับ
เสียวมา
เดี๋ยวมาอ่าน
กลับมา
อ๋อมาปรึกษาอาจารย์ได้สัก
อืม
มาได้ค่ะมาหาอาจารย์
ก่อน
อ
อืม
ได้
ืม
ค่ะค่ะ
ดนตรี
ไอ้
นะครับ
เงียบ
นี่แม่ว่าฉันเถอะ
ไปมีแวว
เออบ่มีแววคือมหาเฮงคือสิบ่ได้
<laughs>
บ่มีแววก็ได้ว่าแต่มักว่าแต่มัก
เอ อ
โอ้
ขอให้มัก
เออ ว่าจะ
รัก
ขอให้รักอาจารย์บอก
ใจรักนะครับเนาะ
ขอให้รักด้วยใจ
แม่
อ
เนาะ
มันสามารถเทรนสามารถ
ืม
ค่ะ
บอกได้
ค่ะ
ครับผม เอาตามนั้นนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆสำหรับ
ดี
เจ้าของสถานที่
ค่ะสำหรับการต้อนรับนะคะเนาะอบอุ่นมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณ
เนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยว
เอาอะไร
ค่ะ
ไปเจอกันข้างนอก
ค่ะ
อาจารย์เด้อ
นะครับเด้อ
อาจารย์
โอกาสหน้าพบกันไหม
ครับผมเนาะ
ครับ
ต่อกันมา